สวัสดีครับ รายการข่าวสดสายตรงจาก Voice of America ภาคภาษาไทยมาพบกันเช่นเคยนะครับ วันนี้มีผมรัตพลอ่อนสนิทและคุณนิติการกำลังวันร่วมกันดำเนินรายการครับสำหรับวันอังคารที่ เก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามเวลาประเทศไทย หัวข้อข่าวที่น่าสนใจมีดังนี้ สุริยปราคาเต็มดวงสร้างความตื่นเต้นให้กับคนในอเมริกาเหนือ และทรัมป์ชี้สิทธิการทำแท้งควรให้แต่ละรัฐตัดสินใจ ขณะที่เศรษฐาทวีสินระบุรัฐบาลเมียนมาอ่อนแรงและกำลังถือเป็นโอกาสที่ดีในการเจรจา อิสราเอลเผยสังหารผู้นำบัญชาการฮิสบอลลาห์ในเลบานอน นอกจากนั้นแล้วนะครับสหรัฐอัดฉีดเงิน หกพันหกร้อย ล้านดอลลาร์หนุน ที เอส เอ็ม ซี ตั้งโรงงานที่สามในอเมริกา และช่วงท้ายรายการวันนี้ครับเกาะติดทีมลมกรดไทยปักหลักเก็บตัวในสหรัฐมุ่งทำสถิติไปโอลิมปิก หมอดูอเมริกันทำนายนะครับผลกระทบสุริยปราคาต่อการเมืองเป็นอย่างไรทั้งหมดในรายการข่าวสดสายตรงวันนี้ครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับที่กรุงวอชิงตันนะครับบรรยากาศคึกคักมากครับผู้คนนั้นแห่ไปที่บริเวณใจกลางกรุงวอชิงตันที่เป็นสนามหญ้าใหญ่นะครับเพื่อที่จะดูปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะสุริยคราสซึ่งไม่ใช่แค่แต่กรุงวอชิงตันเท่านั้นนะครับคนหลายล้านคนที่อยู่ในแนวของการที่จะมองเห็นสุริยคราสเต็มดวงนั้นก็เข้าร่วมประชมปรากฏการณ์นี้เช่นกันนะครับตั้งแต่ที่เม็กซิโกสหรัฐและแคนาดาครับเป็นที่คาดหมายว่าอากาศก็จะเป็นใจนะครับสำหรับชาวอเมริกันที่อยู่บริเวณแนวท้องฟ้าที่จะได้เห็นสุริยปราคาเต็มดวงที่รัฐเวอร์มอนต์นิวแฮมป์เชียร์และรัฐเมนรวมทั้งที่นิวบรันสวิกและนิวฟันแลนด์ของแคนาดาด้วยนะครับอย่างไรก็ตามครับที่นครฟิลาเดลเฟียเกิดสุริยุปราคาเวลาราวๆบ่ายสามโมงยี่สิบสามนาทีท้องฟ้าในตอนนั้นกลับมีเมฆปกคลุมบ้างบางส่วนนะครับสเปนเซอร์ซิมูล่าผู้ที่รอชมสุริยุปราคากับชาวต่างชาติจากอังกฤษและละตินอเมริกาบอกนะครับว่าแน่นอนว่าผมนั้นผิดหวังนิดหน่อยแต่เมื่อเห็นคนมามากมายขนาดนี้จึงคิดดูแล้วว่ามันเป็นสิ่งพิเศษจริงๆเขาบอกด้วยว่าผมคิดว่าพอหลังโควิดเราอยากที่จะได้ใช้เวลาร่วมกันทำกิจกรรมผมก็มีความสุขมากที่ได้ทำสิ่งนี้นะครับอย่างไรก็ตามนะครับราวๆครึ่งชั่วโมงหลังจากนั้นเมฆก็เริ่มคลี่คลายตัวและผู้คนที่ฟิลาเดลเฟียก็ได้เห็นสุริยุปราคาบางส่วนครับ
ใช่
ที่กรุงวอชิงตันเสียงเฮดังขึ้นนะครับจากคนราว สองพัน ถึง สามพัน คนบริเวณลานกว้างใจกลางเมืองเมื่อเกิดสุริยุปราคา เมืองหลวงของสหรัฐแห่งนี้คือจุดที่จะได้เห็นดวงอาทิตย์ถูกบดบัง แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แม้จะไม่ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่คนเท็กซัสได้เห็นแต่คนที่วอชิงตันก็ให้ความสนใจกันอย่างมากครับ เดนิส ไรท์อาจารย์ด้านดาราศาสตร์จากเมืองเมอร์เทิลบีชรัฐเซาท์แคโรไลนาบอกว่านี่คืออีเวนท์ที่ยิ่งใหญ่สำหรับนักเรียนนักศึกษาและเป็นการฉลองที่สำคัญทางดาราศาสตร์ ส่วนคริสเพนเบิร์กชาวกรุงวอชิงตันอีกคนหนึ่งนะครับกล่าวว่าเขาสนุกกับการที่ได้ดูสุริยุปราคาในครั้งนี้ เขาบอกนะครับว่าแต่มันทำให้คุณอยากเห็นแบบที่เต็มดวงว่าเป็นยังไงนะครับ และที่เมืองจอร์จทาวน์ในรัฐเท็กซัสครับไม่ไกลจากนครออสตินคนนับร้อยก็ได้เห็นสุริยุปราคาเต็มดวงอย่างชัดเจนที่ลานสนามหน้ามหาวิทยาลัย Southwestern University ซูซานโรเบิร์ตสันกล่าวว่าเราโชคดีมากแม้จะมีเมฆบ้างมันก็ มันก็พอตอนฟ้าเปิดนั้นก็ได้เป็นโมเมนต์ที่ต้องร้องว้าวเลยทีเดียวนะครับ ส่วนที่เม็กซิโกที่เมืองมาซาตลานเมื่อสิ้นสุดเหตุการณ์สุริยุปราคาเต็มดวงประชาชนก็เดินมาที่ริมน้ำนะครับพวกเขาสวมกอดและจุมพิตกัน โจนอัลเบิร์ตและภรรยาแอนนาโคโรไลนารูสเฟอร์นันเดส ทั้งสองนั้นมาทำงานเป็นนักสมุทรศาสตร์อยู่ที่นั่นนะครับ ก็ได้แสดงความอบอุ่นและความรักต่อกันนะครับอัลเบิร์ตกล่าวว่า หากว่าไม่มีดวงอาทิตย์แล้วก็จะไม่มีชีวิตเกิดขึ้นบนโลกนี้ส่วนเฟอร์นันเดสเสริมว่าสุริยุปราคาเต็มดวงนั้นเป็นสิ่งที่น่าทึ่งและเต็มเปี่ยมไปด้วยอารมณ์ครับคุณนิติการ
ค่ะก็เป็นบรรยากาศที่เราก็ได้สัมผัสกันใกล้ๆที่ในช่วงเวลาที่มีสุริยุปราคาเนี่ยก็มีผู้คนที่แงนมองดูท้องฟ้าดูปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ที่ถ้าเกิดว่าพลาดโอกาสนี้นะคะก็ต้องรอไปอีกถึง ยี่สิบเอ็ด ปีนะคะถึงจะวกเวียนกลับมาที่สหรัฐแล้วก็อยู่ในพื้นที่ที่เราอาจจะได้ชมกันด้วยค่ะ
ครับ ครับอันไหนๆอยู่ที่อเมริกานะครับมาฟังข่าวการเมืองกันบ้างนะครับ ประเด็นเรื่องสิทธิอนามัยเจริญพันธุ์นะครับเป็นหนึ่งในวาระสำคัญที่อยู่ในการพิจารณาของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งชาวอเมริกันในการเลือกตั้งประธานาธิบดีช่วงปลายปีนี้นะครับล่าสุดโดนัลด์ทรัมป์นะครับผู้ท้าชิงเก้าอี้ประธานาธิบดีสหรัฐจากพรรครีพับลิกันก็ออกมาเคลื่อนไหวในประเด็นดังกล่าวนะครับซึ่งคุณนิติการกำลังวันมีรายงานเรื่องนี้จากผู้สื่อข่าวเคน บริเดไมเออร์ครับ
ค่ะทั้งอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ในฐานะผู้สมัครชิงเก้าอี้ผู้นำสหรัฐจากพรรครีพับลิกันออกมาแสดงท่าทีในวันจันทร์นะคะว่าสิทธิการทำแท้งของชาวอเมริกันนั้นควรจะยกให้แต่ละรัฐเป็นฝ่ายตัดสินใจค่ะซึ่งสอดรับกับการตัดสินของศาลสูงสหรัฐในการเพิกถอนสิทธิตามรัฐธรรมนูญอเมริกันว่าด้วยการทำแท้งและคัดค้านข้อเรียกร้องในการห้ามทำแท้งให้มีผลทั่วประเทศไปใน ท่าทีเดียวกัน ซึ่งได้รับสนับสนุนได้รับได้รับการสนับสนุนจากนักเคลื่อนไหวที่ต่อต้านการทำแท้งในอเมริกาในช่วงที่ผ่านมานะคะทรัมป์ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นผู้สนับสนุนสิทธิการทำแท้งก่อนจะกลายเป็นบุคคลสำคัญทางการเมืองระดับประเทศเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด แต่หลังจากก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำสหรัฐแล้วเขาเสนอชื่อแต่งตั้งผู้พิพากษาศาลสูงแนวคิดอนุรักษ์นิยมถึงสามคนระหว่างดำรงตำแหน่งผู้นำประเทศและต่อมา ได้มีบทบาทในการคว่ำคำตัดสินเรื่องสิทธิการทำแท้งที่อยู่ในรัฐธรรมนูญมานานเกือบ ห้าสิบ ปี อดีตผู้นำสหรัฐรายนี้ยังลังเลที่จะออกมาแสดงจุดยืนในประเด็นร้อนก่อนการเลือกตั้งประธานาธิบดีที่จะมาถึงในเดือนพฤศจิกายนในระหว่างที่โจไบเดนคู่แข่งจากพรรคเดโมแครตเดินหน้าสนับสนุนสิทธิการทำแท้งและกล่าวหาทรัมป์เรื่องคำตัดสินของศาลสูงที่คว่ำกฎหมายสิทธิการทำแท้งค่ะทรัมป์อ้างว่าตนสามารถเจรจาข้อตกลงเรื่องการทำแท้งที่จะทำให้ทุกฝ่ายพอใจได้อาจจะเป็นการห้ามกระบวนการทำแท้งหลังจากตั้งครรภ์ได้ สิบห้าถึงสิบหก สัปดาห์โดยผลสำรวจความเห็นต่างชี้ว่าชาวอเมริกันโดยทั่วไปนั้นสนับสนุนสิทธิการทำแท้งแต่มักจะไม่เห็นด้วยในรายละเอียดของข้อจำกัดต่างๆค่ะ
The states will determine by vote or legislation or perhaps both, and whatever they decide.
อดีตผู้นำสหรัฐกล่าวผ่านวิดีโอทางสื่อสังคมออนไลน์ Truth Social ว่าแต่ละรัฐของอเมริกาที่ผ่านการดำเนินการทางกฎหมายหรือการลงประชามติในแต่ละรัฐควรจะเป็นฝ่ายตัดสินใจและว่าไม่ว่าพวกเขาจะตัดสินใจอย่างไรก็ควรเป็นตัวบทกฎหมายของแต่ละพื้นที่และในกรณีนี้ก็คือกฎหมายระดับรัฐค่ะ
In favor of exceptions for rape, incest, and life of the mother. You must follow your heart on this issue, but remember,
ทรัมป์ยังได้กล่าวในโอกาสนี้ว่าเขาเห็นด้วยอย่างยิ่งต่อข้อยกเว้นในกรณีการข่มขืน
you must
การมีเพศสัมพันธ์กับคนในครอบครัวเดียวกัน และกรณีที่จะเป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตของแม่ผู้ตั้งครรภ์ซึ่งถือเป็นจุดยืนที่ไม่ถูกใจผู้ต่อต้านการทำแท้ง แต่มีหลายฝ่ายที่ออกแรงสนับสนุนนะคะ และอดีตผู้นำสหรัฐรายนี้ยังกล่าวด้วยว่าตนสนับสนุนการเข้าถึงการทำเด็กหลอดแก้วด้วยค่ะปัจจุบันมี สิบสี่ รัฐในอเมริกาที่ห้ามการทำแท้งนะคะ และอีก สอง รัฐห้ามการทำแท้งหลังจากตั้งครรภ์ได้ หก สัปดาห์ ซึ่งถือว่าเป็นเงื่อนเวลาที่เกิดขึ้นก่อนที่ผู้หญิงโดยทั่วไปจะรู้ตัวว่าตั้งครรภ์นะคะ ในทางกลับกันผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในหลายรัฐ รวมถึงรัฐที่มีผู้สนับสนุนพรรครีพับลิกันอยู่มาก ต่างตัดสินใจจะลงประชามติเพื่อประมวลกฎหมายการทำแท้งในระดับรัฐแล้วแต่ว่าท่าทีของทรัมป์ที่มีออกมาก็เจอกับเสียงวิจารณ์จากหนึ่งในแกนนำต่อต้านการทำแท้งในสหรัฐนะคะโดยทาง Marjorie Dannenfelser ประธานจาก Susan B. Anthony Pro-Life America กลุ่มเคลื่อนไหวต่อต้านการทำแท้งในสหรัฐออกมาย้ำจุดยืนของกลุ่มที่จะเอาชนะไบเดนและสมาชิกจากพรรคเดโมแครตและยังตำหนิการตัดสินใจของทรัมป์ด้วยค่ะ โดยนับตั้งแต่การคว่ำคำตัดสินในคดีโรวีเวดที่มีมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม โดยศาลสูงสหรัฐในช่วงที่ผ่านมาตัวแทนจากพรรคเดโมแครตที่มุ่งเน้นหาเสียงเรื่องประเด็นสิทธิการทำแท้งและการแต่งตั้งผู้พิพากษาศาลสูง สาม คนของทรัมป์ต่างคว้าชัยในการเลือกตั้งมาหลายต่อหลายครั้งนะคะ ทางประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐเองออกโรงตอบโต้คลิปวิดีโอแถลงการของทรัมป์เมื่อวันจันทร์ด้วยว่าทรัมป์กำลังดิ้นรน เขากังวลว่าต้องรับผิดชอบในการคว่ำกฎหมายโรวีเวดที่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจะให้เขารับผิดชอบในการเลือกตั้งปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ หลังการคว่ำกฎหมายดังกล่าวของศาลสูงสหรัฐนะคะ ปรากฏว่าจำนวนการทำแท้งในสหรัฐปรับเพิ่มขึ้นมาที่ระดับ หนึ่งล้านสองหมื่นหกพันเจ็ดร้อย ครั้งเมื่อปีที่แล้ว ซึ่งถือเป็นระดับสูงสุดในรอบกว่า สิบ ปี อ้างอิงจาก Guttmacher Institute องค์กรวิจัยที่สนับสนุนการเข้าถึงการทำแท้งค่ะ และที่น่าสนใจคือตัวเลขนี้ไม่ได้ลดลงเลยแม้แต่รัฐที่สั่งห้ามการทำแท้ง และผู้หญิงจำนวนมากเดินทางไปที่รัฐใกล้เคียงเพื่อที่จะทำแท้งนะคะและการยุติการตั้งครรภ์ และนักวิจัยพบว่าการเข้ารับยายุติการตั้งครรภ์นั้นคิดเป็นสัดส่วน หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของการทำแท้งในสหรัฐแล้วตอนนี้ แต่ที่ต้องจับตากันต่อค่ะคุณรัตพลก็คือทางศาลสูงสหรัฐกำลังได้รับฟังข้อโต้แย้งในประเด็นทางกฎหมายและการเข้าถึงยาไมเฟพริสโตนเพื่อยุติการตั้งครรภ์ค่ะ โดยคาดว่าศาลสูงสหรัฐนั้นจะมีคำตัดสินในเรื่องนี้ออกมาในช่วงสิ้นเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ
ครับมากันต่อที่ข่าวเกี่ยวกับประเทศไทยนะครับนายกรัฐมนตรีไทยเศรษฐาทวีสิน ให้สัมภาษณ์กับสื่อรอยเตอร์สนะครับว่าขณะนี้นั้นเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่จะ เห็นว่าเจรจากับเมียนมาได้เพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่เมียนมากำลังอ่อนกำลังนะครับปัจจุบันรัฐบาลทหารเมียนมานั้นตกอยู่ท่ามกลางแรงต้านอย่างรุนแรงหลายด้านหลังจากที่มีกองกำลังพันธมิตรของกลุ่มแข็งข้อต่อต้านที่มีรัฐบาลเงาหนุนหลังสามารถยึดครองหมู่บ้านและค่ายทหารหลายแห่งเอาไว้ได้ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมารวมทั้งบางส่วนของเมืองเมียวดีพรมแดนติดกับไทยที่สามารถยึดได้ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นขณะนี้จึงเป็นความท้าทายครั้งใหญ่ที่สุดของรัฐบาลเมียนมาต้องเผชิญหลังจากที่ทำรัฐประหารเมื่อสามปีก่อน
I think we all know that the current regime is start to lose some strength. Okay, let me propose you with a different idea that.
กับนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินให้สัมภาษณ์กับรอยเตอร์สที่เกาะสมุยเมื่อวันอาทิตย์ว่ารัฐบาลเมียนมานั้นเริ่มอ่อนกำลังลงบ้างแล้วแต่ถึงกระนั้นก็ยังคงมีอำนาจและมีกำลังอาวุธอยู่และว่าบางทีนั้นอาจจะถึงเวลาที่ต้องประสานงานเพื่อเจรจาตกลงกัน ตั้งแต่เศรษฐาเข้ารับตำแหน่งเมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้วไทยนั้นก็ได้พยายามมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับเมียนมารวมถึงช่วยจะส่งความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมให้แก่ประชาชนในเมียนมาเพื่อที่จะปูทางให้มีการเจรจาระหว่างฝ่ายทหารและฝ่ายต่อต้านนะครับนายกไทยกล่าวได้ว่าเมียนมานั้นมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อไทยและตนกับเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลไทยได้มีโอกาสเจรจากับหลายฝ่ายรวมทั้งจีนและสหรัฐเกี่ยวกับสถานการณ์ในเมียนมาพร้อมยืนยันว่าประเทศที่จะรับผลประโยชน์นี้มากที่สุดหากเมียนมามีเอกภาพก็คือ จะได้รับเรื่องของความสงบสุขความเจริญรุ่งเรืองก็คือประเทศไทยนั่นเองนะครับ
ค่ะปิดท้ายช่วงนี้นะคะกันด้วยกองทัพอิสราเอลเปิดเผยในวันจันทร์ค่ะว่าได้โจมตีทางอากาศเข้าใส่ตอนใต้ของเลบานอนและสังหารผู้บัญชาการของกลุ่มเฮสบอลลาซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุโจมตีในภาคเหนือของอิสราเอลมาหลายครั้งนะคะโดยกองทัพอิสราเอลระบุว่าผู้เสียชีวิตจากการโจมตีคืออาลีอามัดฮัสซินแห่งกองกำลังรัฐวานของกลุ่มเฮสบอลลาและทางกลุ่มเฮสบอลลาออกมาประกาศการเสียชีวิตของบุคคลผู้นี้เช่นกันแต่ไม่ได้ลงรายละเอียดค่ะนอกจากนี้กองทัพอิสราเอลยังเผยว่ามีผู้เสียชีวิตอีกสองคนจากการโจมตีดังกล่าวด้วยโดยการโจมตีข้ามพรมแดนระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มติดอาวุธเฮสบอลลาก็เพิ่มขึ้นอย่างมากตลอดช่วงหกเดือนที่ผ่านมาหลังจากสงครามอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสปะทุขึ้นในฉนวนกาซาค่ะคุณรัตพลคะ
ครับคุณผู้ฟังกำลังอยู่ในรายการข่าวสดสายตรงกับ Voice of America ภาคภาษาไทยนะครับรายงานจากกรุงวอชิงตันและสามารถที่จะเข้าไปชมภาพสุริยุปราคาที่เกิดขึ้นวันนี้ที่สหรัฐได้ที่เว็บไซต์ วี โอ เอ ไทย ดอท คอม และช่องทางอื่นๆนะครับทั้ง Facebook YouTube Instagram X และ Spotify VOA Thai ครับครับคุณอธิการ
ค่ะ
เรื่องของนักเรียนนักศึกษาต่างชาติในอเมริกานี้เรานำมาเสนออยู่เรื่อยๆนะครับแล้วก็เวลาขณะนี้ก็ผ่านไประยะหนึ่งแล้วเลยที่เรื่องโควิดเนี่ยเริ่มคลี่คลายนะครับผลกระทบนะครับจากโควิดต่อนักเรียนนักศึกษาตอนนี้เนี่ยเป็นที่น่าสนใจนะครับว่าบางคนนี้ได้ประโยชน์บางคนนั้นก็ได้รับผลด้านลบวันนี้คุณธัญพรสุนทรวงศ์นะครับนำรายงานของผู้สื่อข่าวลอเรลโบแมนมานำเสนอถ่ายทอดครับ
การระบาดใหญ่ของโควิด สิบเก้า ส่งผลกระทบต่อนักเรียนนักศึกษาทั่วโลก เนื่องจากทำให้การเรียนต้องหยุดชะงักและทักษะทางสังคมถดถอยลง แต่บรรดาที่ปรึกษาในมหาวิทยาลัยและนักศึกษาต่างชาติที่กลับเข้ามาเรียนในสหรัฐกล่าวว่าการระบาดใหญ่นั้นก็ส่งผลดีอยู่บ้างค่ะ ฮิมานชู เซอร์เวย์ นักศึกษาชาวอินเดียที่กำลังศึกษาปริญญาโทที่มหาวิทยาลัยแมริแลนด์กล่าวว่าเขาชอบการมีปฏิสัมพันธ์กับอาจารย์และนักศึกษาคนอื่นๆแบบตัวต่อตัว ไม่ใช่ผ่านหน้าจอคอมพิวเตอร์ ซึ่งเป็นเรื่องปกติในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นทั่วโลกค่ะ
You get to exchange your thoughts, you get to connect with them physically,
เซอร์เวย์กล่าวว่า เขาเชื่อว่าการเข้าเรียนในชั้นเรียน
uh, talk with them, laugh with them, you know, spend time.
เป็นสิ่งที่ดีที่สุด
So I believe
เพราะสามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็น
in class
สามารถแสดงปฏิกิริยาและยังได้พูดคุยกันและหัวเราะไปด้วย
is the best,
กันอีกด้วยส่วนอายุช
at least for me.
ปาเทล น้องใหม่ของมหาวิทยาลัยแมรี่เมาท์ ซึ่งมาจากอินเดียเช่นกัน ก็มีความคิดเห็นที่ คล้ายกันค่ะ
When the the online classes started, I wasn't enjoying it because I'm really extrovert person and I don't like screen.
ปาเทล กล่าวว่า ตอนที่เริ่มมี
The best thing is I don't have to see my screens anymore.
การเรียนการสอนออนไลน์เขาไม่ได้ รู้สึกสนุก
I can be talk with my professor, what I'm facing, what my doubts are.
ไปกับมัน เพราะตัวเขาเองเป็นคนที่ มีบุคลิก ไม่ชอบอยู่คนเดียว แต่ชอบพบปะผู้คนและไม่ชอบการอยู่หน้าจอด้วย แต่ในตอนนี้เขาไม่ต้องอยู่ที่หน้าจอใดๆอีกต่อไป ทั้งยังสามารถพูดคุยกับครูอาจารย์ได้ ว่ากำลังมีปัญหาอะไรอยู่ และมีข้อสงสัยตรงไหนบ้างนะคะ แต่อนุจิน ซานมานี น้องใหม่ของมหาวิทยาลัยแมรี่เมาท์จากประเทศมองโกเลียกล่าวว่า เธอกลับชอบการเรียนแบบลูกผสมระหว่างการเรียนออนไลน์และแบบเรียนในชั้นเรียนไปด้วยมากกว่าค่ะ
Uh, learning in in person is uh,
ซานมานีคิดว่าการ
way better than uh, online.
เรียนในชั้นเรียนนั้นย่อมดี กว่าการเรียนออนไลน์มากๆอยู่แล้ว
But after the pandemic, when we started school in person,
แต่หลังจากการแพร่ระบาดผ่านพ้นไปและ เธอต้องกลับไปเรียนใน
uh, I kind of miss or like prefer uh, online.
ชั้นเรียน เธอกลับรู้สึกคิดถึงและชอบการเรียนออนไลน์มากกว่าค่ะ
I would say probably about forty percent of our students like the virtual. They like
อาลานาเท เลอร์ผู้ดูแลศูนย์
being able
แนะแนวการ
to talk with someone from the comfort of their own home on their own schedule.
ศึกษาที่มหาวิทยาลัย แมรี่เมาท์ในเมืองอาร์ลิงตัน รัฐเวอร์จิเนียกล่าวว่า ข้อดีที่ซ่อนอยู่จากการเกิดโรคระบาดใหญ่สำหรับแผนกของเธอ ก็คือการพัฒนาการบำบัดออนไลน์สำหรับนักศึกษา ซึ่งหลายๆคนชอบที่จะเข้ารับการบำบัดด้วยวิธีนี้มากกว่า แล้วว่าราว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของนักเรียนชอบที่จะ
I would say probably about forty percent of our students like the virtual.
เข้ารับการบำบัด ผ่านหน้าจอคอมพิวเตอร์เพราะสามารถ
They like
พูดคุยจากที่บ้านได้อย่างสะดวก
being able to talk
สบายตามเวลา
with someone from the comfort of their own home on their own schedule.
ของตนเองค่ะ โจดี้ เฮกแมน โบส ผู้ให้การช่วยเหลือนักศึกษาต่างชาติในการปรับตัวให้เข้ากับชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัยแมริแลนด์กล่าวว่า การเกิดโรคระบาดใหญ่ส่งผลดีต่องานของเธอด้วย อย่างเช่นการย้ายบริการต่างๆไปเป็นแบบออนไลน์เป็นต้นค่ะ
In my twenty-three years of working at the university, this has been
เธอกล่าวว่าตลอดระยะเวลา
kind of the greatest
ยี่สิบสาม ปีที่ทำงานในมหาวิทยาลัย
gift that we can give students is really being able to reach them before they arrive.
แห่งนี้ผลกระทบจากการระบาดใหญ่ของโควิด สิบเก้า กลายมาเป็นเรื่องที่ดีที่สุดสำหรับเธอและทีมงาน ซึ่งก็คือการที่สามารถพูดคุยกับพวกเขาได้ ก่อนที่จะเดินทางมาถึงที่มหาวิทยาลัยค่ะ เฮกแมน โบส กล่าวอีกว่า บรรดานักเรียนและที่ปรึกษาทุกคนที่ถูกสัมภาษณ์กล่าวว่า การศึกษาในระดับอุดมศึกษานั้นแตกต่างจากเดิมหลังการระบาดใหญ่ เนื่องจากมีทางเลือกในการเรียนรู้และบริการออนไลน์ต่างๆมากขึ้น โดยพวกเขาบอกว่าแม้การเรียนการสอนออนไลน์จะยังคงมีอยู่ก็ไม่เป็นไร ตราบใดที่ยังมีการเรียนรู้ในชั้นเรียนเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งด้วยค่ะ
Having to interact with the professors physically,
เคมิ บุส รีนักศึกษาระดับปริญญา
having to come to school,
เอกที่มหาวิทยาลัยแมริแลนด์
like the school environment itself is something that motivates you.
จากประเทศไนจีเรียกล่าวว่า เขาคิดว่าการที่ได้มีปฏิสัมพันธ์กับครูอาจารย์และการที่ได้มาโรงเรียนเป็นสิ่งสำคัญมาก เพราะสภาพแวดล้อมของโรงเรียนก็เป็นสิ่งที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนหลายๆคนได้จริงค่ะ ธัญพรสุนทรวงศ์ วี โอ เอ ภาคภาษาไทย กรุงวอชิงตันค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณธัญพรครับ ตอนนี้มาดูความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นที่นครนิวยอร์กกันนะครับ วันนี้เมื่อดัชนีต่างๆ ปิดทำการนะครับ เราเห็นว่าดาวโจนส์นั้นติดลบเล็กน้อยนะครับ โดยดาวโจนส์ติดลบ สิบเอ็ดจุดสองสี่ จุด มาอยู่ที่ สามหมื่นแปดพันแปดร้อยเก้าสิบสองจุดแปดศูนย์ เอส แอนด์ พี ลดลง หนึ่งจุดเก้าห้า จุดนะครับ มาอยู่ที่ ห้าพันสองร้อยสองจุดสามเก้า NASDAQ เพิ่มขึ้น ห้าจุดสี่สี่ จุด มาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อย ห้าสิบสามจุดเก้าหก นะครับ ราคาทองคำเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ มาอยู่ที่ สามพัน ขอโทษครับ สองพันสามร้อยห้าสิบเจ็ดจุดเก้าศูนย์ ดอลลาร์ต่อออนซ์ ขณะที่ หนึ่ง ดอลลาร์แลกได้ สามสิบหก บาทกับอีก เจ็ดสิบเอ็ด สตางค์ครับ
กลับมาที่สหรัฐกันบ้างนะคะ ทางกระทรวงพาณิชย์ของสหรัฐประกาศในวันจันทร์ว่าจะให้เงินอุดหนุนมูลค่า หกพันหกร้อย ล้านดอลลาร์กับบริษัทผู้ผลิตชิปคอมพิวเตอร์รายใหญ่ของสหรัฐ ที เอส เอ็ม ซี นะคะ ให้เปิดโรงงานผลิตชิปแห่งใหม่ที่นครฟีนิกซ์รัฐแอริโซนา แล้วก็ให้เงินกู้ดอกเบี้ยต่ำอีก ห้าพัน ล้านดอลลาร์อีกด้วยค่ะโดยทางกระทรวงพาณิชย์ก็เผยด้วยว่า ที เอส เอ็ม ซี ตกลงขยายการลงทุนในอเมริกาอีก สองหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์ เป็น หกหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์ และสร้างโรงงานแห่งที่สามในแอริโซนานะคะ ภายในปี สองพันสามสิบ และจะเริ่มผลิตชิปคอมพิวเตอร์ สอง นาโนเมตร ที่คาดกันว่าจะล้ำสมัยที่สุดในโลกนะคะ ในปี สองพันยี่สิบแปด โดยคาดกันว่าโรงงานของ ที เอส เอ็ม ซี ในแอริโซนานั้นจะสร้างงานในสหรัฐได้อีก หกพัน ตำแหน่ง และภาคก่อสร้างอีก สองหมื่น ตำแหน่งค่ะ ก็เป็นประเด็นเรื่องการลงทุนขนาดใหญ่ด้านเทคโนโลยีที่น่าสนใจค่ะ
ครับและรัฐมนตรีคลังของสหรัฐนะครับก็เดินทางไปที่ประเทศจีนและเรามีความคืบหน้ามาฝากนะครับรัฐมนตรีเจเน็ตเยเลนนั้นกล่าวเตือนในวันจันทร์ว่ารัฐบาลกรุงวอชิงตันจะไม่ให้สินค้าของจีนผลิตล้นเกินเข้ามาทำลายตลาดสินค้าอุตสาหกรรมใหม่ในอเมริกานะครับเยเลนกล่าวกับสื่อมวลชนช่วงท้ายการเยือนจีนเป็นเวลาสี่วันว่ารัฐบาลไบเดนจะไม่ยอมให้เกิดการซ้ำรอยประวัติศาสตร์จากช่วงทศวรรษที่ สองพัน ที่สินค้าจากจีนทะลักเข้าสหรัฐจนทำให้กระทบกับตำแหน่งงานภาคการผลิตนะครับ ทั้งนี้รัฐมนตรีคลังสหรัฐนั้นไม่ได้ขู่ว่าจะใช้กำแพงภาษีหรือมาตรการใดๆเพิ่มเติมต่อจากต่อรัฐบาลปงปักกิ่ง แต่ว่าหากรัฐบาลปักกิ่งนั้นยังคงให้การสนับสนุนอุตสาหกรรมยานยนต์ ไฟฟ้าแบตเตอรี่และแผงพลังงานพลังงานแสงอาทิตย์รวมทั้งผลิตภัณฑ์พลังงานสะอาดอื่นๆนั้นสหรัฐนั้นก็จะจับตามองนะครับ ทางด้านหวังเหวินเทารัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์จีนกล่าวในการพบกันกับผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าสัญชาติจีนในกรุงปารีสว่าข้อกังวลเรื่องกำลังการผลิตยานยนต์รถยนต์ไฟฟ้าที่ล้นเกินในประเทศจีนนั้นไม่มีมูลนะครับและบอกว่าอุตสาหกรรมนี้ของจีนนั้นเติบโตด้วยนวัตกรรมและระบบการผลิตที่ห่วงโซ่อุปทานนั้นยังคงพัฒนาต่อเนื่องตลอดจนการแข่งขันก็ยังมีในระดับสูงเวลานี้นะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่จะพาคุณผู้ชมนั้นไปติดตามก็คือเป็นเรื่องราวของการเก็บตัวนักกีฬาไทยนะครับที่บินมาเก็บตัวที่ลอสแอนเจลิสที่ประเทศสหรัฐนะครับรายงานชิ้นนี้นะครับมีคุณสุภกิจพัฒนธีรานนท์นะครับนำมาฝากเชิญติดตามครับ
นักกรีฑาชายทีมชาติไทยเข้าร่วมแข่งขันรายการ โพโมนา พิเซอร์ อินไวเทชั่น สองพันยี่สิบสี่ ที่มหาวิทยาลัยโพโมนาคอลเลจในนครลอสแอนเจลิส รัฐแคลิฟอร์เนีย ซึ่งถือเป็นรายการแรกนับจากได้เดินทางมาปักหลักเก็บตัวและฝึกซ้อมในรัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกา ตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมา นักกีฬาไทยลงแข่งในรายการ หนึ่งร้อย เมตรชายโดยบิวภูริพลบุญสอน ทำเวลาได้ สิบจุดสองแปด วินาที ดีที่สุดในรายการนี้และสรอัตดาบบัง ทำเวลาเข้ามาเป็นที่สอง ที่ สิบจุดสามสาม วินาที รายการนี้ถือเป็นการลงอุ่นเครื่องครั้งแรกจากทั้งหมด สาม รายการ ที่นักกรีฑาไทยวางแผนร่วมตระเวนแข่งขันในสหรัฐ เพื่อเตรียมความพร้อมให้กับทีมวิ่งผลัด สี่คูณหนึ่งร้อย เมตรชาย เข้าร่วมแข่งขันกรีฑารายการ World Athletes Relay สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศบาฮามาส ในช่วงเดือนพฤษภาคม หรืออีกราวหนึ่งเดือนข้างหน้า ซึ่งเป็นสนามของการคัดเลือกนักกรีฑาประเภทวิ่งผลัดเข้าแข่งกีฬาโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่
เย็นๆสบายฮะ
พลตำรวจโทสุภวนัทอาริยมงคลหรือแฝดเล็ก หัวหน้าผู้ฝึกสอนกรีฑาทีมชาติไทยบอกกับ วี โอ เอ ไทยว่า ทีมกรีฑาไทยเตรียมความพร้อมต่อเนื่องมาตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมา โดยคาดหวังว่าจะทำเวลาผ่านการคัดเลือก เพื่อเป็นหนึ่งใน สิบสี่ ทีมเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเกมส์ครั้งที่ สามสิบสาม ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสได้สำเร็จ
คือเรามีคัดเลือกตัวแล้วก็เริ่มฝึกซ้อมมาตั้งแต่ตุลาคม แล้วก็เอ่อแต่ละคนเนี่ยเราคัดเลือกจากเกมต่างๆมารวมทีมซ้อมด้วยกัน สี่ห้าเดือนละ ก็ ถือว่าเป็นทีมที่ดีสุด ครั้งหนึ่งของ นักกีฬาที่ของเราทีมชาติไทยก็เราก็เชื่อมั่นครับว่าเกมข้างหน้าเนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ทีมของเราเนี่ย น่าจะมีโอกาสไปแข่งในโอลิมปิกอีกครั้งหนึ่ง
นักกรีฑาทีมชาติไทยเดินทางมาปักหลักฝึกซ้อมแบบเข้มข้นในค่ายเก็บตัว ภายในสนามของมหาวิทยาลัย Azusa Pacific University นครลอสแอนเจลิส โดยมีดอนเคอรี อดีตเจ้าของเหรียญทองวิ่ง สองร้อย เมตรชายในกีฬาโอลิมปิกเกมส์ครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ชาวจาเมกา รับเป็นผู้ฝึกสอนพิเศษเพื่อพัฒนาด้านเทคนิค และประสานงานร่วมกับสตาฟโค้ชทีมชาติ ในการวางแผนการเก็บตัวที่สหรัฐ
ดอนโคลี่นี่เป็นอดีตนักกีฬาเหรียญทองโอลิมปิกของจาเมกานะฮะแล้วก็เขาช่วยประสานกำหนดแผนที่จะมาอยู่นี่นานเท่าไหร่เพื่อที่เขาไป ทำ qualify สี่คูณร้อยที่บาฮามาส เราก็เชื่อว่าตรงเนี้ยเป็นส่วนหนึ่งที่จะพัฒนาทีมของเราได้มีโอกาสแข่งกับระดับนานาชาติมากขึ้น
I'm more Into the technical aspect of sprinting. And that's what I was able to pass on to them.
ดอนคัวรี่โค้ชพิเศษชาวจาเมกาและนักกีฬาผู้เคยคว้าเหรียญทองโอลิมปิกมาแล้วบอกว่าหลังจากได้มาร่วมฝึกสอนด้านโปรแกรมการฝึกออกตัวหรือสปรินต์ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาได้เห็นพัฒนาการที่ดีขึ้นมากของทีมวิ่งผลัดที่ยังหนุ่มแน่นและเชื่อว่าภายในโอลิมปิกครั้งต่อไปจะมีนักกีฬาบางคนที่จะทำได้ดีมากและโลกจะได้เห็นว่าทีมไทยมีศักยภาพและมีความพร้อมที่จะก้าวไปในระดับต่อไปในการแข่งขันระดับนานาชาติ ด้านภูริพลบุญสอน สรอัดดาบบังและณัฐวัฒน์เอี่ยมอุดมนักกรีฑาทีมชาติไทยทีมผลัด สี่คูณหนึ่งร้อย เมตรชายชุดคว้าเหรียญทองชิงแชมป์เอเชียที่เดินทางมาคัดเลือกไปสู่โอลิมปิกเกมส์ในครั้งนี้กล่าวกับ วี โอ เอ ไทยถึงการเตรียมความพร้อมและความมั่นใจในครั้งนี้
ก็ถือว่าตัวเองได้เตรียมความพร้อมร่างกายมาแบบพอสมควรเลยครับเพราะว่าก็ตั้งใจจะมาแข่งรายการนี้โดยเฉพาะด้วยครับเพราะว่า เออมันก็ใกล้จะเข้าแบบว่าโอลิมปิกเกมหรือชิงแชมป์โลกใช่ไหมครับก็อยากจะแบบ qualify เข้าไปในแบบระดับโลกให้ได้ครับผม
ก็ก็จริงจังกันทุกคนนะครับ เพราะว่ามันก็เป็นความหวัง เราก็ทำให้ความหวังที่เรามีอยู่เนี่ยให้มันเต็มที่ครับ เราไม่รู้ว่าแบบ จะออกมาดีหรือไม่ดีแต่ว่าเราก็เต็มที่ทุกคนครับ เต็มที่ให้มันที่สุดเลย
พูดถึงประสบการณ์แล้วกันครับ เพราะว่าเราผ่านแมตช์ระดับเอเชียมาทั้งชิงแชมป์เอเชีย แล้วก็เอเชียนเกมมาก็ ประสบการณ์ก็ได้มา เยอะเหมือนกัน แล้วก็ได้เจอคน ระดับเอเชียระดับโลก
ทีมกรีฑาไทยชุด สี่คูณหนึ่งร้อย เมตรชายและวิ่ง หนึ่งร้อย เมตรชายจะปักหลักเก็บตัวเป็นระยะเวลาหนึ่งเดือนและลงทำการแข่งขันอีกสองสัปดาห์ในสหรัฐจากนั้นจะเดินทางไปแข่งขันที่ประเทศบาฮามาสซึ่งเป็นรายการที่จะตัดสินอนาคตของทีม สี่คูณหนึ่งร้อย เมตรชายในกีฬาโอลิมปิกเกมส์ต่อไป ติดตามเบื้องหลังการฝึกซ้อมของแคมป์นักกรีฑาทีมชาติไทยชุดนี้และความหวังในการได้สิทธิ์เข้าร่วมมหกรรมกีฬาโอลิมปิกในตอนต่อไป สุภกิจภัทรธีรานนท์ Voice of America ภาคภาษาไทยรายงานจากรัฐแคลิฟอร์เนีย
ขอบคุณมากครับคุณสุภกิจครับ และเราจะมีตอนต่อไปนะครับรอชมนะครับการรายงานเชิงลึกเกี่ยวกับทีมนักกีฬาวิ่งของไทยครับและส่งท้ายวันนี้
ค่ะ เป็นข่าวที่ต้องใช้คำว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
ครับ
เพราะว่าเกี่ยวเนื่องกับปรากฏการณ์สุริยคราสในสหรัฐ เพราะว่ารอยเตอร์เขาไปสัมภาษณ์นักทำนายดวงชะตา ว่าสุริยุปราคาที่เกิดขึ้นนี้จะมีผลต่อสหรัฐและการเลือกตั้งสหรัฐนะคะ โดยนักดูดวงลอรี่เบลจากนครไมอามี่ค่ะ บอกว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่สุริยุปราคาเกิดขึ้นพาดผ่านสหรัฐในปีที่ชาวอเมริกันกำลังเลือกตั้งนะคะ และบอกว่าเหตุการณ์นี้จะส่งผลกระทบต่ออดีตประธานาธิบดีสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์เป็นพิเศษ เพราะว่า ตรงกับเรือนที่เก้าซึ่งตีความว่าจะเกิดความไม่กระจ่างแจ้งในแง่ของกฎหมายและบอกด้วยว่าอดีตผู้นำสหรัฐรายนี้อยู่ในความมืดและก็การเลือกตั้งที่จะมีขึ้นในปลายปีนี้เนี่ยก็คือประเด็นเรื่องของทางกฎหมายที่ทรัมป์เผชิญอยู่ก็จะเป็นเรื่องที่ปกคลุมเขานั่นเองนะคะขณะเดียวกันนักพยากรณ์จากแคลิฟอร์เนียเจสสิก้าลานยาดูค่ะบอกว่าการเกิดสุริยคราสครั้งนี้เกี่ยวข้องกับการกลับมาของพลูโตคือตีความในเชิงการเมืองคือการล่มสลายของจักรวรรดิและบอกด้วยว่านี่คือประเทศที่ผ่านวิกฤตใหญ่ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งตามโหราศาสตร์แล้วอาจจะมีสิ่งที่เรียกว่าการปฏิวัติเกิดขึ้นได้แต่เขาบอกว่าสุริยุปราคาก็ไม่ใช่เรื่องไม่ดีเสมอไปนะคะเพราะว่าเป็นอยู่ในราศีเมษเป็นโอกาสที่จะตื่นรู้ทางความรู้สึกตระหนักรู้เกี่ยวกับตนเองมีสติแล้วก็ก้าวที่มีความหมายต่อความรู้สึกที่เต็มอิ่มสมบูรณ์นั่นเองก็คือไม่ใช่เรื่องร้ายแรงอย่างเดียวนะคะ
ครับและนั่นก็เป็นข่าวต่างๆนะครับจากรายการข่าวสดสายตรงกับ วี โอ เอ ไทยวันนี้นะครับผมรัตพลอ่อนสนิทและคุณนิติการต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณรัตพลคุณนิติการคะ
สวัสดีค่ะคุณธีรารัตน์
มาสวัสดีส่งท้ายจะบอกว่าชอบมากเลยเรื่องราวของนักกรีฑาทีมชาติไทย ซึ่งดูแล้วก็มีความสุขแล้วก็ได้ข้อมูลเชิงลึกจะติดตามต่อไปนะคะ
ค่ะ
วันนี้เวลาหมดแล้วค่ะ <laughs> ขอบคุณทั้งสองท่านและทีมงานนะคะ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ